Hello สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ ในวันนี้เนี่ยอุ้มก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์ IG แบบบัญชีคนไทยแท้ค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าการเพิ่มไลค์ IG แบบบัญชีคนไทยแท้เนี่ย บัญชีคนไทยแท้หมายถึงคนที่มากดไลค์เรานะคะ จะเป็นคนไทยจริง มีตัวตนจริงค่ะ แล้วการเพิ่มไลค์ IG นะคะทำง่ายมากๆเลย ใช้แค่เพียงลิงก์ IG ค่ะในการทำ ดังนั้น account เพื่อนๆปลอดภัยแน่นอนค่ะ หากใครนะคะอยากรู้ว่าขั้นตอนการเพิ่มไลค์ IG เป็นยังไง ติดตามได้เลยค่ะจากในคลิปนี้
ขั้นตอนแรกนะคะ เปิดโปรแกรม LINE ค่ะ เพิ่มเพื่อนพิมพ์ @follow and like นะคะ พิมพ์ตามที่อุ้มขึ้นให้ดูได้เลยค่ะ ทางด้านซ้ายมือ จะเป็นร้าน follow emergency นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็เริ่มคุยกับแอดมินได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ อุ้มจะซื้อบริการไลค์รูปภาพ IG บัญชีคนไทยค่ะ และนี่ก็คือราคาไลค์รูปภาพ IG ค่ะ ทั้งแบบบัญชีคนไทยและแบบบัญชีคนต่างชาติเลยนะ โปรไลค์ IG นะคะ เริ่มต้นที่ 100 ไลค์ค่ะ ไปจนถึง 50,000 ไลค์เลยนะคะ ส่วนโปรไลค์ IG คนไทยนะคะ เริ่มต้นที่ 30 ไลค์นะคะ ไปจนถึง 5,000 ไลค์ค่ะ ใครอยากได้มากกว่านี้สามารถสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้ค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มจะลองที่ 30 ไลค์ก่อนนะคะ พอเราเลือกโปรเรียบร้อยนะคะ แอดมินจะส่งรูปภาพนี้มาให้นะคะ เป็นรูปภาพ QR code ค่ะ เพื่อนๆก็นำไปสแกนจ่ายได้เลยเนาะ จากนี้นะคะก็ไปส่งสลิปให้แอดมินด้วยนะคะ เพื่อที่แอดมินเนี่ยจะได้เริ่มทำงานให้เราทันทีเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็ส่งลิงก์รูปภาพ IG ให้แอดมินเพื่อทำการไลค์รูปภาพได้เลยค่ะ เริ่มจากเปิดโปรแกรม IG ขึ้นมานะคะ แล้วก็เลือกรูปมา1รูปค่ะ กดตามลูกศรชี้ได้เลยนะคะ ถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ให้มองลงล่างสุดจะมีคำว่า copy link ให้เรากดตรงนั้นค่ะ แค่นี้นะคะก็จะคัดลอกลิงก์ได้แล้ว ก็นำลิงก์เนี่ยมาวางให้แอดมินในแชทนี้เลยค่ะ ก่อนเริ่มงานแอดมินก็สรุปยอดเก่าของเราให้ดูก่อนนะคะ ของอุ้มยอดเก่าก็คืออยู่ที่0ไลค์ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มารอยอดขึ้นกันได้เลยค่ะ โดยที่เปิดโปรแกรม IG ทิ้งไว้เนาะ แล้วก็ refresh ตลอดเวลาเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ยอดขยับขึ้นไปที่ 19 ไลค์แล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็ refresh หน้าจอต่อเรื่อยๆเลยนะคะ เวลามีคนมาไลค์รูปภาพเรานะคะ ก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยค่ะ ซึ่งเป็นคนไทยล้วนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เล่นจริงๆด้วยค่ะ ยอดทยอยขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ตอนนี้ 22 ไลค์แล้วค่ะ รอยอดไม่นานนะคะ ตอนนี้ยอดก็ขึ้นครบตามจำนวนที่เราซื้อแล้วค่ะเพื่อนๆ
ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์ IG แบบบัญชีคนไทยแท้ ก็จะเห็นแล้วนะคะว่าได้ยอดจริงแบบไม่จกตาเลยเนาะและที่สำคัญนะคะ จากที่อุ้มจับเวลาเนี่ย1นาทีนะคะ ยอดไลค์ทยอยขึ้นแล้วค่ะทุกคน หากใครสนใจนะคะ อยากมียอดไลค์เยอะๆแบบในคลิปนะคะ สามารถทักไปหาแอดมินได้เลยที่ LINE @followandlike ค่ะ รายละเอียดนะคะก็จะอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ อุ้มขึ้นไว้ให้ดูเนาะเวลาเพิ่มเพื่อนก็อย่าลืมพิมพ์ @ ด้านหน้าด้วยนะคะ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ